ก็ทรงทราบวาระจิตของท่านอุคเศรษฐี
สวัสดีค่ะวันนี้เราอยู่ที่วัดไผ่ดำค่ะเป็นวัดที่คุณแม่ของทามามิมา
จึงเสด็จพร้อมด้วยภิกษุสงฆ์ มาประทับปรากฏ
บวชสามเณรทุกปีเลยค่ะใช่ไหม
ณประตูเรือนของท่านเศรษฐีนั้น
ใช่
ในขณะที่เศรษฐี
แล้วก็เป็นวัดที่
เป็นฝ่ายธรรม
อะไร
มีความคิด
ยุทธ์
เป็นวัดฝ่ายธรรมยุทธ์ด้วยค่ะ
ตกหล่น
ดูรอบๆเลย
มีสมเด็จพระวรรณรัตน์เป็นประธาน
อุคเศรษฐีเมื่อเห็นพระผู้มีพระภาคเจ้าพร้อมด้วยภิกษุสงฆ์ปรากฏอยู่ต่อหน้าประตูเรือนของตนสมเจตนาที่ตนคิด
อันนี้มองไม่เห็นข้างใน
ดวงจิตก็ฟูขึ้นด้วยปีติโสมนัสรีบขมักเขม้นเดินไปยังที่ประทับของพระพุทธองค์
ท่าน
มองไม่เห็นข้างใน
กราบลงด้วยดวงใจแทบประดุจถึงพระบาทของพระศาสดา กราบทูลอาราธนา
อันนี้คือเณรที่จะบวชใช่ไหมแม่
ให้เสด็จเข้าไปประทับในเรือนของตน
อันนี้นี่บวชแล้ว
พระพุทธองค์ประทับนั่ง
อันนี้บวชปีที่แล้ว
ปีที่แล้ว
ณที่อาสน์ที่จัดไว้เป็นอย่าง
อันนี้
แล้ว
ดี
ก็ปีต่อไป
แล้วน้องเณรต้องไปไหนล่ะ
ส่วนภิกษุสงฆ์ ที่ติดตามมา
น้องเนนน้อง
มานั่งณอาสนะอันสมควรต่อ
อันนี้ก็
แก่ตน อุคคหบดี
รางวัลต่างๆ ที่ได้รับ
ได้ขอทานถวายภัตตาหาร
เป็นของมูลนิธิสิรินธร
อันมีรสเลี่ยงต่างๆแด่พระภิกษุสงฆ์อันมีพระพุทธองค์เป็นประมุข
นี่ อาร์ต
แล้วเสร็จภัตกิจแล้วได้กราบทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญข้าพระองค์ได้ฟังมาในที่เฉพาะพระพักตร์ของพระองค์ว่าบุคคลผู้ถวายของที่ชอบใจ
ผลงานของนักเร
พยามีรับของที่ชอบใจ
ยน